ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็เอาแต่คิดถึงคุณสมศักดิ์ดิตจนแทบบ้าไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ฉันคิดถึงบั้นท้ายของคุณมณีต่างหาก ไม่กี่วันก่อนตอน6 โมงเช้าของวันเสาร์ฉันเพิ่งออกมาจากสปาและกำลังเดินเล่น แต่แล้วก็รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามฉันมาตลอด ด้วยความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ได้สู้ก็ต้องตาย ฉันจึงหันหลังกลับไปเผชิญหน้า นี่คุณคะ ตามฉันมาทำไมกันคะ คือว่าไม่ใช่แบบนั้นครับ พอหันไปก็เห็นว่าชายกระโปรงเดรสของฉันมันม้วนขึ้นไป ตายจริง นี่มันอะไรกันเนี่ย ผู้ชายคนนั้นแค่ตั้งใจจะบอกฉันเท่านั้น ความอับอายทำให้ฉันหน้าร้อนเผาไปหมด สิ่งที่ปลุกฉันให้ตื่นในเช้าวันเสาร์วันนั้น ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นสัญชาตญาณของวัยกลางคนที่หลับไหลอยู่ต่างหาก ก่อนจะเริ่มเรื่องราว ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฉันชื่ออมนีค่ะ ปีนี้อายุ 51 ปีเป็นผู้หญิงวัยกลางคนธรรมดาที่อาศัยอยู่คนเดียว ในคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทกรุงเทพ ฉันเพิ่งจบชีวิตแต่งงานเมื่อ 3 ปีก่อน สามี ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าอดีตสามีแล้ว หลังจากธุรกิจของเขาล้มเหลว เขาก็จมอยู่กับเหล้าและผู้หญิง ฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ลูกสาวทั้งสองคนก็แต่งงานมีชีวิตของตัวเองไปแล้ว ฉันเลยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง โชคดีที่ตอนหย่า ฉันได้คอนโดนี้กับค่าเลี้ยงดูมาจำนวนหนึ่งทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินมากนัก เลยไม่จำเป็นต้องทำงาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะฉันแต่งงานตั้งแต่อายุ 27 ปี รู้จักแต่ผู้ชายคนเดียวมาตลอดชีวิต ปีแรกหลังการหย่าร้างเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เริ่มปรับตัวได้ ฉันเริ่มเข้าฟิตเนสตามคำแนะนำของลูกสาวคนโต และเริ่มเรียนว่ายน้ำด้วย บางครั้งก็ไปปีนเขากับเพื่อนๆ และเข้าร่วมชมรมอ่านหนังสือ เป็นชีวิตประจำวันที่ไม่ได้พิเศษอะไร แต่จิตใจกลับสงบสุขมากค่ะ พูดตามตรง ฉันเบื่อผู้ชายเต็มทนแล้ว อยู่คนเดียวดีกว่าร้อยเท่า ฉันคิดแบบนั้นมาตลอด และทุกเช้าวันเสาร์ฉันก็จะไปสปา จนกระทั่งได้พบกับเขาที่นั่น พี่มนีมาแล้วเหรอคะ พนักงานที่สปาเจ้าประจำทักทายอย่างเป็นกันเอง จะช่วงนี้เช้าวันเสาร์คนน้อยดีนะ เวลาตี 5เป็นช่วงเวลาที่คนยังไม่เยอะและเงียบสงบ ฉันชอบมาก ฉันถอดเสื้อผ้าในห้องล็อกเกอร์แล้วเดินเข้าไปในโซนซาวน่า หลังจากออกตัวในห้อง steam จนเหงื่อออกท่วมตัว แล้วลงไปแช่ในบ่อน้ำเย็น มันรู้สึกสดชื่นมากค่ะ ฉันเริ่มออกกำลังกายมาปีกว่าแล้ว รูปร่างดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก โดยเฉพาะช่วงสะโพกกับต้นขาที่ดูกระชับขึ้น พอมองกระจกก็รู้สึกภูมิใจ อายุ 51 แล้วก็ยังไม่เลวนะเนี่ย วันนี้ไปเดินเล่นสักหน่อยดีกว่า อากาศดีและอารมณ์ก็ดีด้วย ฉันอาบน้ำเสร็จก็รีบแต่งตัว เป็นเดทสีเบจอ่อนๆ ที่ทั้งใส่สบายและดูสุภาพเรียบร้อย ฉันจัดผมหน้ากระจก คว้ากระเป๋าแล้วเดินออกมาข้างนอก ขณะที่รอลิฟต์ก็มีคนมายืนอยู่ข้างๆอะคุณคนนั้นเป็นผู้ชายที่ฉันเห็นหน้าบ่อยๆ เขาสูงใหญ่ และมีรูปร่างกำยำ ดูแล้วน่าจะอายุราวๆ50กลางๆ แต่ดูแลตัวเองดีกว่า คนวัยเดียวกันมาก เราพยักหน้าทักทายกัน เขาพยักหน้าให้เล็กน้อย ส่วนฉันก็ยิ้มตอบ พอลงจากลิฟต์ก็เดินออกมาข้างนอก อากาศยามเช้าสดชื่นมาก วันนี้เดินอ้อมไปอีกทางดีกว่า ฉันเปลี่ยนเส้นทางเดินจากปกติ แต่แล้วก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเดินตามอยู่ข้างหลัง ตอนแรกคิดว่าคงคิดไปเอง แต่ทุกครั้งที่ฉันหยุดเดิน เสียงฝีเท้าข้างหลังก็จะหยุดตามไปด้วย หรือว่า หัวใจฉันเริ่มเต้นรัว ถึงจะไม่ใช่ตอนกลางคืน แต่ฉันก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ฉันจงใจเลี้ยวเข้าซอยที่ไม่เคยเดิน แต่ความรู้สึกว่าถูกตามก็ยังไม่หายไป นี่เขากำลังตามฉันมาจริง ๆ นี่นา ความกลัวเริ่มถาโถมเข้ามา ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว เอาละเป็นไงเป็นกัน ฉันรวบรวมความกล้าแล้วหันหลังกลับไป นี่คุณคะ ตามฉันมาทำไมกัน เสียงของฉันสั่นเครือ เป็นผู้ชายคนนั้น คนที่เจอในลิฟต์เมื่อกี้นี้เอง คือว่า เรื่องนั้น เขาทำหน้าตกใจพร้อมกับชี้นิ้วลงไปข้างล่าง คะ ฉันมองตามนิ้วของเขาไป แล้วก็รู้สึกหน้าร้อนวูบขึ้นมาทันที ชายกระโปรงเดรสของฉันมันม้วนขึ้นไป จนเกือบจะเห็นกางเกงชั้นในทั้งหมด ตายจริง นี่มันอะไรกัน ฉันรีบดึงกระโปรงลง คือผมพยายามจะบอกคุณตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่คุณเอาแต่เดินหนี ผมเลยต้องเดินตามมาแบบไม่ได้ตั้งใจครับ น้ำเสียงของเขาดูรู้สึกผิด ขอบคุณค่ะ ใบหน้าฉันร้อนเผาขึ้นมาอีกครั้ง ฉันมั่นใจว่าตรวจสอบดีแล้วตอนออกจากห้องล็อกเกอร์ แต่มันม้วนขึ้นไปตอนไหนกันนะ โอ้ย อายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี ฉันรู้สึกผิดที่ไปกล่าวหาผู้ชายที่เพิ่งเจอครั้งแรกว่าเป็นพวกโรคจิต เขาไม่ได้พูดอะไรตอบคำขอโทษของฉัน แค่หันหลังกลับแล้ว เดินไปตามทางของตัวเองเย็บๆ เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันเรียกเขาไว้โดยไม่รู้ตัว เขาหยุดเดินแล้วหันกลับมามอง คือ ฉันรู้สึกผิดจริง ๆ ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณทานอะไรมาหรือยังคะ ยังเลยครับ ถ้างั้นไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า เราเดินเข้าไปในร้านโจ๊กแถวนั้นที่เปิดแต่เช้า เชิญครับ สองที่นะครับค่ะ เรานั่งตรงข้ามกันที่โต๊ะมุมร้าน เอาโจ๊กสองที่ค่ะ ครับ รอสักครู่นะครับ กลิ่นหอมกรุ่นของโจ๊กโชยมาแต่หมูก ต้องขอโทษจริง ๆ นะคะ เมื่อกี้ฉันตกใจมากไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เป็นใครก็ต้องตกใจ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงดีเหมือนกัน เขาหัวเราะอย่างเขินอาย รอยยิ้มนั้นดูอบอุ่นมาก ทำไมไม่เรียกฉันล่ะคะ คือ ผมเป็นคนพูดช้านะครับ อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ไม่นานโจ๊กก็มาเสิร์ฟควันร้อนๆลอยขึ้นมาจากชาม ทานเลยค่ะ เราคุยกันไปเรื่อยๆ ขณะทานอาหาร ฉันเห็นคุณที่สปาบ่อยๆ นะคะ ครับ ผมไปทุกเช้าวันเสาร์ ฉันก็เหมือนกันค่ะ วันธรรมดางานยุ่งเลย มีเวลาแค่ช่วงสุดสัปดาห์ คุณทำงานอะไรเหรอคะ ผมเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับ ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้าน อ๋อมิน่าล่ะคะ รูปร่างถึงได้ดีขนาดนี้ พูดจบฉันก็หน้าร้อนเผารู้สึกเหมือนพูดตรงไปหน่อย แต่เขากลับหัวเราะแล้วตอบว่า ผมลงไปคุมงานหน้าไซต์เองด้วยนะครับ ฉันก็เห็นคุณบ่อยๆนะครับ แต่เพิ่งจะได้คุยกันจริง ๆ ก็วันนี้เอง นั่นสิครับ ได้แต่ทักทายกัน เราคุยกันไปพลางทานโจ๊กไปพลางจนลืมเวลาไปเลย บทสนทนาของเราเข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาด ตอนที่เขาใช้ช้อนตักโจ๊ก ท่อนแขนล่ำสันของเขาก็เข้ามาในสายตา กล้ามเนื้อแน่น ๆ ที่มองเห็นผ่านแขนเสื้อเชิ้ตกับไหล่ที่กว้าง นี่แน่อำนี ตั้งสติหน่อย ผู้ชายก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ ในหัวฉันคิดแบบนั้น แต่ทุกครั้งที่เขายิ้ม รอยยิ้มนั้นก็ทำให้ฉันเผยยิ้มตามไปด้วย พอทานเสร็จ เขาก็กำลังจะจ่ายเงิน ไม่ต้องค่ะ ฉันเลี้ยงเอง ถือว่าเป็นคำขอโทษนะคะ ถ้างั้น ไว้คราวหน้าผมเลี้ยงคืนนะครับ คราวหน้าเหรอ หัวใจฉันเต้นระรัว เราเดินออกมานอกร้าน แสงแดดยามเช้าเริ่มอบอุ่น ผมมีรีสอร์ทเล็กๆ อยู่ที่เขาใหญ่ด้วย ถ้ามีเวลาว่างแวะไปเที่ยวได้นะครับ เขาหยิบนามบัตรใบหนึ่งยื่นให้ฉัน อุ๊ย อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ รีสอร์ทของเขาอยู่ในจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ครับ มาให้ได้นะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆ ยื่นโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอว่างเปล่ามาทางฉัน เป็นเชิงว่าขอเบอร์โทรศัพท์ของฉัน ในใจก็คิดว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย แต่ฉันก็เผลอกดเบอร์ให้เขาไปโดยไม่รู้ตัว ผมสมศักดิ์ดีครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆมณีค่ะ แล้วผมจะติดต่อไปนะครับ เขาโค้งคำนับอย่างสุภาพแล้วหันหลังเดินจากไป ฉันมองแผ่นหลังของเขาอยู่นานแสนนาน แผ่นหลังที่กว้าง ท่วงท่าการเดินทิ้งอาจ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันคิดขณะเดินกลับคอนโด วันนี้มันแปลกๆนะ แค่เจอโดยบังเอิญแท้ๆ ทำไมหัวใจต้องเต้นแรงขนาดนี้ด้วยนะ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนามบัตรที่เขาให้ สมศักดิ์ดิษศักดิ์ดิษชัยก่อสร้าง ฉันลังเลว่าจะบันทึกเบอร์ดีไหม แต่สุดท้ายก็บันทึกไป อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นคนรู้จักกัน พอกลับถึงห้อง ฉันก็ไปอาบน้ำ พอมองกระจกก็เห็นว่าหน้าตัวเองยังแดงอยู่เลยมณีเอ้ย ตั้งสติหน่อย จะให้ผู้ชายหลอกอีกหรือไง แต่รอยยิ้มอันอบอุ่นของเขาก็ยังคงเวียนอยู่ในหัว หลายวันต่อมา ในบ่ายวันอังคาร โทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก สวัสดีค่ะ คุณมณีหรือเปล่าครับ ผมสมศักดิ์ดิษนะครับ หัวใจฉันหล่นวูบอะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คือตอนนี้ผมอยู่แถวคอนโดคุณมณีนะครับ ไม่ทราบว่าพอจะออกมาเจอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ครับ สักครู่เดียว ฉันไม่มีจังหวะให้ปฏิเสธเลย ได้ค่ะ คุณอยู่ตรงไหนคะ อยู่แถวแถวหน้าคอนโดครับ เดี๋ยวฉันลงไปค่ะ ฉันวางสายแล้วรีบส่องกระจก โอ๊ย ผมเผ้ายุ่งหมดเลย ฉันรีบหวีผม ทาลิปสติก แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำไมฉันต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยนะ ฉันถามตัวเอง แต่ก็ยังรีบทำทุกอย่างอยู่ดี ฉันลงลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่ง เห็นรถสูสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ตรงทางเข้า กระจกรถเลื่อนลง แล้วเขาก็โบกมือ คุณนำนี ฉันเดินเข้าไปที่รถขึ้นรถสิครับ จะไปไหนล่ะคะ ไปขับรถเล่นกันแป๊บหนึ่งครับ ฉันเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารแล้วขึ้นไปนั่ง ในรถมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมะตูม ดื่มน้ำมะตูมอุ่นๆก่อนครับ คุณสมศักดิ์ดิดน้ำมะตูมร้อนๆ จากกระติกเก็บความร้อนยื่นให้ ขอบคุณค่ะ ฉันรับแก้วมาแล้วก็เผลอมองเขา เขานั่งอยู่ฝั่งคนขับ สวมเสื้อยืดแขนสั้นทำให้เห็นกล้ามเนื้อท่อนแขนทั้งหมดอย่างชัดเจน นี่เขาเล่นกล้ามหรือไงนะ พอมานั่งข้างๆกันแบบนี้ ก็เริ่มเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นตอนอยู่ที่ร้านโจ๊กและแล้ว ฉันก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตรงช่วงล่างของเขา ทั้งๆที่เป็นภาวะปกติแท้ๆ แต่มันกลับดูนูนเด่นออกมาเป็นพิเศษ นั่นคือขนาดปกติเหรอ เขาก็ไม่ได้ใส่กางเกงรัดรูปอะไร เป็นแค่กางเกงผ้าฝ้ายธรรมดาๆเท่านั้น ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เป็นภาพที่ฉันไม่เห็นตอนอยู่ที่ร้านโจ๊ก เพราะมีโต๊ะบังอยู่ สายตาฉันเอาแต่เหลือบไปมองตรงนั้น ถ้ามันขยายตัวขึ้นมาจะขนาดไหนกันนะ แม้จะรู้สึกว่าตัวเองช่างคิดอะไรไม่เข้าท่า แต่ในใจคนเรามันก็ห้ามความคิดไม่ได้หรอกค่ะ จินตนาการเหล่านั้นทำให้ฉันหน้าร้อนเผาขึ้นมา โดยไม่รู้ตัว คุณมณีครับคะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ หน้าแดงๆนะ อ๋อเปล่าค่ะ น้ำมะตูมมันร้อนนะคะ ฉันรีบยกน้ำมะตูมขึ้นดื่ม รถเริ่มเคลื่อนตัว ดูเหมือนจะมุ่งหน้าไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาจู่ๆก็โทรมา มีอะไรหรือเปล่าคะ คือว่า เขาเงียบไปพักหนึ่ง แล้วจึงเอ่ยขึ้น ผมเป็นคนพูดช้า แต่ก็ไม่ชอบพูดอ้อมค้อมนะครับค่ะ สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณนำนีไม่พอใจก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้คุณอย่าเข้าใจผิดในความคิดและความจริงใจของผม ผู้ชายคนนี้จะพูดอะไรกันนะ ทำไมต้องปูเรื่องขนาดนี้ ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้น คือ ความจริงแล้ว ตั้งแต่วันนั้น ผมก็เอาแต่คิดถึงคุณมณีจนแทบบ้าไปแล้วครับ คะ ไม่สิ ถ้าจะให้พูดตรงๆ ก็คือ คุณสมศักดิ์ดิบกำพวงมาลัยแน่น บั้นท้ายของคุณมณีครับ ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ วันที่ชุดของคุณมณีเป็นแบบนั้น ตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมองอย่างละเอียดหรอกครับ เสียงของคุณสมศักดิ์ดิดสั่นเครือ แต่ตอนที่เดินตามคุณไป ของผมมันมีปฏิกิริยาขึ้นมาในรอบหลายปีเลยครับ หน้าฉันร้อนเหมือนจะระเบิดออกมา ผู้ชายคนนี้กำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นคุณก็มาเข้าฝันผมตลอด คุณสมศักดิ์ดิดถอนหายใจ ยิ่งเป็นแบบนั้น ผมก็ยิ่งอยากเจอคุณมากขึ้น ปกติแล้วถ้ามีผู้ชายแปลกหน้ามาพูดแบบนี้ ก็ควรจะต้องโกรธใช่ไหมคะ แต่ฉันกลับทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉันเห็นกับตาตัวเองแล้ว ความจริงในคำพูดของเขาที่ไม่ใช่การเสแสร้งสายตาฉันอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปที่ช่วงล่างของคนขับ ระหว่างที่เขาพูดกับฉัน มันก็มีปฏิกิริยาขึ้นมาจริงๆ อย่างที่เหนือจินตนาการ ขนาดที่ว่าใส่กางเกงผ้าฝ้ายอยู่ยังเห็นได้ชัดเจน นั่นเรื่องจริงเหรอ การที่มีใครสักคนคิดถึง เราจนเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ มันให้ความรู้สึกแปลกๆ มันทำให้รู้สึกว่า อย่างน้อยฉันก็ยังเป็นผู้หญิงสำหรับใครบางคนสินะ ชั่วขณะนั้น ฉันรู้สึกว่าร่างกายร้อนรุ่มขึ้นมาด้วย แต่ก็พยายามไม่แสดงออก โดยการเลื่อนกระจกลงกะว่าจะรับลมเพื่อคลายความร้อน แต่ลมที่พัดเข้ามากลับทำให้ชายกระโปรงของฉันปลิวไส ฉันรีบกดกระโปรงไว้ ขอโทษครับ เขาจอดรถที่ลานจอดรถริมแม่น้ำ ผมคงจะพูดตรงไปหน่อย แต่ผมโกหกไม่เป็นจริง ๆ ครับ แล้วก็พูดอ้อมค้อมไม่เป็นด้วย เขาวางมือจากพวงมาลัยแล้วหันมามองฉัน คุณมณีครับ ผมหย่ามา 15 ปีแล้วค่ะ แล้วยังไงคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องผู้หญิงเลย แม้แต่ครั้งเดียว น้ำเสียงของคุณสมศักดิ์ดิกจริงจังมาก ผมเอาแต่ทำงาน ดูแลลูกสาว แล้วก็เล่นกับหลาน นั่นคือความสุขอย่างเดียวของผม แต่ในวินาทีที่ผมเห็นคุณมณี สิ่งที่หลับไหลมาตลอด 15 ปี มันก็ตื่นขึ้นมา ดวงตาของเขามองตรงมาที่ฉัน ผมขอโทษนะครับที่พูดแบบนี้ ผมรู้ว่ามันเป็นการเสียมารยาทแต่ผมชอบคุณมณีอย่างบอกไม่ถูก คุณสมศักดิ์ดิกกำหมัดแน่น ผมไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรแบบนี้ แต่ผมทนไม่ไหวจริง ๆ ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย สถานการณ์นี้มันน่าประหลาดใจมาก และในขณะเดียวกัน พูดตามตรง ฉันเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆไปด้วย คุณมณีคงไม่พอใจสินะครับ เปล่าค่ะคำพูดที่หลุดออกจากปากทำให้ฉันเองก็ตกใจ พูดตามตรง ฉันเองก็ลืมเรื่องวันนั้น ไม่ลงเหมือนกันค่ะ เขามองฉัน พูดตามตรง ฉันเองก็เอาแต่คิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่วันนั้นเหมือนกันค่ะ ฉันสารภาพออกไป ตอนที่เจอกันที่สปา ฉันก็สงสัยอยู่ว่าทำไมถึงได้ แต่สนใจคุณ คุณมณี ฉันเคยคิดว่าเบื่อผู้ชายเต็มทนแล้ว หน้าฉันร้อนเผาแต่แปลกที่กับคุณสมศักดิ์ดิมันกลับไม่เหมือนกัน ดวงตาของคุณสมศักดิ์ดิเป็นประกายจริง จริงเหรอครับ ค่ะ ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ แล้วคุณสมศักดิ์ดิก็ถามขึ้นอย่างระมัดระวัง ถ้างั้น ผมขอเจอคุณมณีอีกได้ไหมครับ ผมอยากจะใช้เวลาค่อยๆทำความรู้จักกัน เสียงของเขาสั่นเครือ นานมากแล้วจริง ๆ ครับ ที่ผมรู้สึกแบบนี้ ฉันมองเขาดวงตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ น้ำเสียงที่สั่นเครือ และผู้ชายที่ยังคงมีปฏิกิริยาอยู่ ฉันบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่คำตอบมันถูกกำหนดไว้แล้ว ได้ค่ะ จริงเหรอครับ ค่ะ ฉันก็อยากจะลองทำความรู้จักคุณเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็เจอกันบ่อยขึ้น ไปทานข้าว ดูหนัง เดินเล่นริมแม่น้ำ คุณสมศักดิ์ดีเป็นคนพูดน้อย แต่จริงใจมาก เขาอาจจะพูดช้า แต่การกระทำของเขารวดเร็วเสมอ พอฉันบอกว่าต้องการอะไร เขาก็จะรีบหามาให้ทันที และวันนี้เขาได้เชิญฉันมาที่รีสอร์ทของเขา คุณมณี ที่นี่แหละครับ สถานที่เงียบสงบแถบชานเมือง รีสอร์ทเล็กๆที่น่ารักปรากฏอยู่ตรงหน้า ว้าว สวยจังเลยค่ะ ผมสร้างเองเลยนะครับ จริงเหรอคะ ครับ ตั้งแต่ออกแบบจนถึงก่อสร้าง เราเดินเข้าไปในตัวรีสอร์ท มันสะอาดและดูอบอุ่นสบาย เดี๋ยวผมไปชงกาแฟให้นะครับ คุณสมศักดิ์เดินเข้าไปในครัว ฉันนั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่น มองดูวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่าง วิวภูเขาและต้นไม้ มันช่างเงียบสงบและงดงามจริง ๆ กาแฟครับ คุณสมศักดิ์ยื่นกาแฟให้ แล้วก็นั่งลงข้างๆ ฉันระยะที่ใกล้กันทำให้ฉันรู้สึกถึงอุณหภูมิร่างกายของเขา คุณมณีครับคะ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะพูดกับคุณตามตรง เรื่องอะไรเหรอคะ คุณสมศักดิ์ดีมองตรงมาที่ฉัน ผมชอบคุณมณีมากจริง ๆ ครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่ความรู้สึกทางกาย เขาจับมือฉัน แต่พอได้อยู่กับคุณมณีแล้ว มันไม่ใช่เลย เวลาอยู่กับคุณแล้วผมรู้สึกสบายใจ ฉันคิดในใจ วันนี้สินะ ผมชอบรอยยิ้มของคุณมณี ชอบเวลาที่คุณพูด ผมชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ มือของคุณสมศักดิ์ดิดสั่น ผมขอเป็นผู้ชายของคุณมณีได้ไหมครับ หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ฉันก็ชอบคุณสมศักดิ์ดิค่ะ จริงเหรอครับ ค่ะตอนแรกฉันก็คิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกชั่ววูบเหมือนกัน ฉันบีบมือเขาตอบ แต่พออยู่กับคุณสมศักดิ์ดิแล้ว ฉันรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง คุณมณี คุณบอกว่า 15 ปีที่ผ่านมาไม่มีความต้องการเลยใช่ไหมครับ ค่ะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ 3 ปีที่ผ่านมา ไม่สิ นานกว่านั้นอีก ฉันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลย หน้าฉันร้อนเผา แต่พอเห็นคุณสมศักดิ์ดิตแล้ว ฉันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ผมก็เหมือนกันครับ คุณสมศักดิ์ดิตขยับเข้ามาใกล้ คุณมณี ริมฝีปากของเขา ประทับลงบนริมฝีปากของฉัน มันช่างนุ่มนวลจนทำให้ระยะเวลา 15 ปีที่ว่างเปล่านั้นไร้ความหมายไปเลย ตรงกันข้าม มันดีมาก จูบของเราลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ คุณมณีคืนนี้ค้างที่นี่นะครับคะ ถ้าปล่อยคุณกลับไป ผมคงต้องเสียใจแน่ๆ ดวงตาของเขามองฉัน ได้ค่ะ ทันทีที่ฉันตอบ เขาก็อุ้มฉันขึ้น อุ๊ย ตัวเบาจังเลยนะครับ เขาอุ้มฉันขึ้นไปที่ชั้น2เป็นพื้นที่ที่สะอาดและอบอุ่น คุณมณี 15 ปีแล้วนะครับ มันอาจจะดูเก้ๆกังๆหน่อย ฉันหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่าประสบการณ์มันไม่หายไปไหนหรอกค่ะ เรามองหน้ากัน แล้วกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของสมศักดิ์ดิกก็ปรากฏสู่สายตา อุ๊ย เขินจัง ไม่เลยครับ คุณเท่มากจริงๆ แล้วเขาก็มองมาที่ฉัน คุณมณีสวยมากจริงๆ ครับ โกโหหน้า ผมพูดจริงนะครับ มือของเขาวางลงบนขาของฉัน คุณบอกว่าออกกำลังกายใช่ไหมครับ ค่ะ มันกระชับมากเลยนะครับ หัวใจฉันเต้นแรงไม่เป็นสัมคุณสมศักดิ์ดิกคะ คือ ฉันมีเรื่องที่สงสัยมาตลอด เรื่องอะไรครับ ฉันมองไปยังส่วนที่นูนเด่นออกมาอย่างชัดเจนแล้วพูดว่า ของจริงมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ หน้าของคุณสมศักดิ์ดิกแดงก่ำ ขอโทษครับ อันนี้มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ อยากจะพิสูจน์ไหมล่ะครับ ฉันพยักหน้า แล้วตาของฉันก็เบิกกว้าง มันเหนือกว่าจินตนาการ มันใหญ่มากจริงๆสำหรับฉันที่ห่างหายไป 3 ปี มันยิ่งกว่านั้นอีก เขาที่บอกว่าห่างไป 15 ปี กลับไม่มีความเคอะเขินเลย แม้แต่น้อย ตรงกันข้าม มันดีมาก คุณนำนี ดีมากเลยครับ ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็ด้วย เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราราวกับโอบกอดซึ่งกันและกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันลืมตาตื่นขึ้นมา สมศักดิ์ยังนอนหลับอยู่ข้างๆใบหน้าที่ดูสงบ ฉันมองเขาอยู่นานแสนนาน ฉันทำแบบนี้ถูกแล้วจริงๆเหรอ แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลย ตรงกันข้าม กลับมีความสุขมาก สมศักดิ์ดีลืมตาขึ้น ตื่นแล้วเหรอครับค่ะ หลับสบายไหมคะ ครับ แล้วคุณนำนีล่ะครับ ฉันก็เหมือนกันค่ะ เขาดึงฉันเข้าไปกอดคุณนำนีครับค่ะ เมื่อคืนดีมากจริง ๆ ครับ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ต่อจากนี้ เราคบกันต่อไปได้ไหมครับ แล้วคุณคิดว่าจะไม่เจอฉันอีกหรอคะ เรากอดกันอีกครั้ง และแล้วเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากวันนั้น สมศักดิ์กับฉันก็เจอกันบ่อยขึ้น เราใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่รีสอร์ทและทานอาหารเย็นด้วยกันในวันธรรมดา ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแค่แรงดึงดูดทางกาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น สมศักดิ์เป็นคนพูดน้อย แต่อบอุ่นมาก เขาจะอยู่ข้างๆฉันเสมอเวลาที่ฉันลำบาก และรับฟังฉันจนจบ และทุกค่ำคืน เขาก็ทำให้ฉันกลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง มณี เมื่อไหร่ไม่รู้ที่คุณสมศักดิ์เริ่มเรียกชื่อเล่นของฉัน คะ วันนี้ลูกสาวฉันชวนไปทานข้าวเย็น ไปด้วยกันไหม คะ คุณบอกลูกสาวแล้วเหรอคะ บอกแล้วว่ากำลังคบกับคนดีๆ อยู่คนหนึ่ง หัวใจฉันหล่นวูบ จะดีเหรอคะ ไม่ต้องห่วง ลูกสาวผมน่ารัก เขาบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าพ่อมีความสุขก็พอแล้ว จริงเหรอคะ เขาจะพาหลานมาด้วย สมศักดิ์จับมือฉัน มณี ผมอยากจะแก่ไปด้วยกันกับคุณนะ ฉันก็เหมือนกัน ถ้าเป็นคุณก็ดีสิคะ งั้นก็ต้องไปเจอลูกสาวผมนะ ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจไปเจอลูกสาวของเขา พ่อคะ เสียงสดใสดังขึ้น ผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งจูงเด็กอายุราว4 ขวบเดินเข้ามา อ้าว มาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ ฉันทักทายด้วยน้ำเสียงประหม่า สวัสดีค่ะ คุณหน้าสวยจังเลยค่ะ ลูกสาวคุณก็สวยกว่าค่ะ ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ หนูได้ยินเรื่องคุณหน้าจากพ่อเยอะเลยค่ะ จอย ลูกสาวของเขาดูสดใส และเป็นกันเองกว่าที่คิด คุณตา เด็กน้อยวิ่งเข้าไปหาสมศักดิ์ดิตเขาก็อุ้มเด็กขึ้นมา ภาพนั้นดูอบอุ่นมาก คุณน้าคะ พ่อดูมีความสุขมากจริง ๆ ค่ะ จอยพูดกับฉัน ตั้งแต่หย่ามา 15 ปี หนูเพิ่งเคยเห็นพ่อหัวเราะแบบนี้เป็นครั้งแรกหรอคะ ค่ะ ต้องขอบคุณคุณหน้าเลยนะคะ ไม่หรอกคะ หนูฝากคุณพ่อด้วยนะคะ จอยยิ้มอย่างสดใส บรรยากาศตลอดมื้ออาหารเป็นไปด้วยดี จอยปฏิบัติกับฉันอย่างสบายๆ และดูเหมือนจะอยากให้พ่อของเธอมีความสุขจริงๆ สมศักดิ์ดิจับมือลูกสาว ขอบใจนะลูก เรากลับมาที่รีสอร์ท มานีคะ ลูกสาวผมเป็นไงบ้างค่ะ เป็นเด็กดีจังเลย ค่อยอย่างชั่ว สมศักดิ์ดิกอดฉัน เวลาคิดถึงคุณ ผมแทบบ้าเลยนะ ฉันก็เหมือนกัน วันนี้ไม่มีทางได้นอนเฉยๆ แน่ คนบ้า เราเดินเข้าไปในห้องนอน พักนี้คุณดูสวยขึ้นนะ โกหก เรื่องจริง ตอนนี้ฉันเริ่มชินแล้ว กับขนาดของเขา แต่ก็ยังคงประหลาดใจอยู่ดี ดีจัง เขามักจะใส่ใจฉันเสมอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างไม่ให้ฉันเจ็บ มณี ผมรักคุณนะ ฉันก็รักคุณค่ะ ค่ำคืนนั้นลึกล้ำลงไป เวลาผ่านไป 6 เดือน ในวันหนึ่ง แม่คะ พลอยลูกสาวคนโตของฉันมาหามาแล้วเหรอลูกแม่คะ ทำไมพักนี้สวยขึ้นจัง เหรอ ค่ะ ผิวก็ดีขึ้น หน้าตาก็สดใสขึ้น สงสัยเพราะออกกำลังกายหนักละมั้ง เอ๋ย จริงๆ แล้วไม่มีเหตุผลอื่นเลยเหรอ พลอยยิ้มอย่างมีความหมาย คือว่า คะ แม่กำลังคบกับคนดีๆคนหนึ่งอยู่ จริงเหรอแม่ ใครล่ะคะ เป็นคนยังไง เขาทำบริษัทก่อสร้าง อายุมากกว่าแม่5 ปี แม่ทำไมไม่บอกกันเลย น้อยใจนั่นเนี่ย พลอยตื่นเต้น เขาเป็นคนดีไหมคะ ดีมาก งั้นก็พอแล้ว ขอแค่แม่มีความสุขก็พอ พลอยเห็นด้วยอยู่แล้ว แม่ของพวกเราลำบากมามากพอแล้ว คำอวยพรจากลูก ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันจะทำให้รู้สึกขอบคุณได้มากขนาดนี้ ขอบใจนะลูกพลอย เรื่องอะไรคะแม่ แม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เวลา1 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว คุณมณีและคุณสมศักดิ์ดิได้จดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราแต่งงานกันไม่ได้มีพิธีใหญ่โต แค่รวมตัวกันในครอบครัวเล็กๆมณีคะ มีความสุขไหม ค่ะ มากเลย ผมก็เหมือนกัน สมศักดิ์ดิจับมือฉันแน่น ต่อจากนี้ไป ผมจะทำให้คุณมีความสุขนะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ฉันอายุ 52 ปี ส่วนเขาอายุ 58 ปีแล้ว เรายังคงรักกันเหมือนเดิม วันธรรมดาเราจะอยู่ที่บ้านในกรุงเทพ ส่วนสุดสัปดาห์ก็จะไปใช้เวลาที่รีสอร์ท ลูกสาวของสมศักดิ์ดิตและลูกสาวของฉันก็ไปมาหาสู่กันบ่อยๆ หลานๆ ก็เรียกเราว่าคุณตาคุณยาย และติดเรามาก นี่คะ พรุ่งนี้เช้าไปสปาด้วยกันไหม ไปสิคะ สปาที่เราเจอกันครั้งแรก เรายังคงไปด้วยกันทุกเช้าวันเสาร์ ยังจำวันนั้นได้ไหม เรื่องอะไรคะ วันที่กระโปรงคุณม้วนขึ้นไปนะ อุ๊ย จะพูดเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ ขอโทษครับ แต่ว่าวันนั้น ผมแทบบ้าไปเลยจริงๆนะ ฉันรู้ค่ะ ก็คุณเป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่วันนั้นนี่นา สมศักดิ์ดีหัวเราะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ รักคุณนะ ฉันก็รักคุณค่ะ ความรักที่พบเจอในวัยเลยเลข5 ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในวัยที่มากแล้ว แต่มันกลับร้อนแรง และจริงใจยิ่งกว่าความรักครั้งไหนๆ ยามค่ำคืน เรายังคงไม่ปล่อยมือจากกัน อายุจะสำคัญอะไร ถ้าคนสองคนต้องการกันและกัน เขาก็ยังคงยิ่งใหญ่ และยังคงเติมเต็มฉันได้เสมอ ดีไหมอืม ดีแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ภายใต้แสงจันทร์ซอนั้น เราได้ใช้ค่ำคืนที่เหมือนกับครั้งแรกอีกครั้ง อายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งสำคัญคือความรัก และหัวใจที่ร้อนแรง ซึ่งมีให้แก่กัน ค่ำคืนของเรายังไม่จบลง เหตุการณ์ในเช้าวันเสาร์วันนั้น วันที่กระโปรงม้วนขึ้นไป ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล ใครจะไปรู้ว่าในวัย 51 ปี จะได้เริ่มต้นความรักอีกครั้ง และจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ ก่อนที่จะได้เจอคุณสมศักดิ์ดิ ฉันใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ตอนนี้ ทุกวันกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พอตื่นเช้ามา ก็มีเขาอยู่ข้างๆ พอกลางคืนก็ได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา นี่สินะความรัก แม้จะเจอมันช้าไปหน่อย แต่มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันมีค่ามาก มณี คิดอะไรอยู่หรอ คิดถึงคุณค่ะ อีกแล้วเหรอค่ะ อีกแล้ว สมศักดิ์ดีหัวเราะ ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เราหัวเราะและกอดกัน ชีวิตคนเราไม่รู้หรอกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไหร่ และอย่างไร ไม่ว่าจะอายุ 50 หรือ 60 เราก็ยังสามารถรักได้ และมีความสุขได้ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริง ๆ สิ่งสำคัญคือเราได้อยู่กับใคร และสามารถทำตัวเป็นเด็กได้มาก แค่ไหนต่างหาก หัวใจที่จริงใจต่อกัน